ครับพี่น้องมื่อนี้เชียร์หนังเกาะ
สวัสดี
เอาจะไปหาซิไปแจกครับมันมาหานั่น
แจกคอนไว้บ่
เอฟ ซี มาให้รางวัลมา
โอ
อยากคอนวอยผู้หน้าตาดีพอนะ
้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
ให้ทุกคนครับให้ทุกคน
เอาพยาบาล
สวัสดีค่ะลูก
ไป ไปที่ไหนน้ำมูกบ่ได้ขันมาแจกเบื้องหลังผู้หน้าตาดี
พอดี กินแหนมเนืองกัน
บ่ได้สาม
บ่ไปอยู่ร้านเลย
มาสิแจกคอนวอยค่ะ
ไปไปไปแล้วกล้องไปแล้วไป
อืม
ทายดีๆเด้อ
ไปกินยำเนื่องไป
สาขานอกเนาะ
เป็นลูก
ฮ้อน
วิธีผมมันบอก
พี่ๆข้างนอกบ่หรือข้างใน เอาข้างนอกดีกว่า
อุ้ยทางนอกดีกว่า
แม่นมันกว้าง มันมีหม้องจอดรถ
อยู่ทางในหาหม่องจอดรถยาก
มันมีหม้องจอดรถครับ
มาเร็วๆนะพวกมานี่
ขายเวทีก่อนแป๊บนึง
ไปเลยเข้าไปเลย
โอ๊ยเขาลำบากจัง
โอ้เป็นบวก
โอ๊ยมีแต่บวก
อะไรคือบวก
<laughs> ป๊าดเวทีค่ะพี่น้อง
เขาเพิ่งล้อมเหรอตัวนี้
ล้อมแล้วค่ะ ล้อมแล้วเวที จะเปอร์เซ็นต์ล่ะ
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตขึ้นเวที มาไทยท่านเดือ
ป๊าดมาพี่น้อง อุดรพุ่นน่ะ
ขึ้นเวทีไทยเลยพี่น้องไอ้แบบนี้ ฮ้อนแดดเลย
เพิ่นปิดแต่หัวแล้วไหม
ปิดหัวแล้ว
ป๊าด
กว้างกว้าง ไงเนี่ยนะ
ยังไงพุ่นน่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นเวที
พวงมอนี่กะ
พวกมื้อนี้ ย่างไปไทย เวทีใหญ่กัน
มาพี่น้องอุดรมากันหลายๆค่ะพี่น้องให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง สนามจุคนได้ อู้เลื่อนหมื่นค่ะพี่น้อง ไก่เมืองพร้อมค่ะ
โอ้มาถึงจอพี่น้อง เป็นผีเสื้อ แรกแสงสีเสียง เทียบ อันนี้ร้านนี้ร้านข้างในวะ
หึ
ร้านนี้ร้านข้างใน
แม่นร้านข้างใน โอ้ มีหม้องนั่ง
นี่หมองนั่งอีก
โอ้นั่น
นั่งพร้อมนี่เสา
มือ มิกมิกกันแล้วแล้วค่ะพี่น้อง
เสาวัดศิวดลบ่นี่
อันนี้สวัสดิ์ศิวดลค่ะ
นอนอยู่เลย <laughs> วัดนอนอยู่
ป๊าดเวทีใหญ่เลยนี่
ครับผม
ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นมาค่ะ
เอาเอา ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเวทีสาวน้อย
ใกล้แล้วไปค่ะ จักจักเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สวัสดีจ้ะ <laughs> เมื่อคืนนอนไส ในรถ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตขึ้นเวที
เวทีใหญ่เด้อนี่ จุคนได้หลาย แม่แม่มานำจุดหญ้าหลาย สนามเพิ่น สนามไอ้ประถมมาเปิดวง
เสียงอันนั่นก็อันนั่งมีหกก็มา
แม่นเสียงวิหคก็มานี่ล่ะ บรรยากาศเวทีเสร็จเสร็จหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้อง พวงมณีก็แจก ผู้ใหญ่ใจดี เอาเครื่องดื่มมาให้ คอนวอยค่ะพี่น้อง
นอนด้วย ห้องนอนด้วย
อ๋อ
อ๋อใช่ฮะ
มาอีกแล้วมีคนมา
นี่โอ้ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว
อันนี้มาแจก
เอาคนสนับสนุนมานะผม
บ่โอ้
เออ
มารับหน่อยจ้า มาพุ่นน่ะ
ไปว่าตุ้ยมารับด้วยนะ
เออ <laughs>
สวัสดีครับพ่อที่วากร
อ๋อ
ขอหน่อยแพงไปยังไง จากโลหน้าบ้านห่างจากนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินบนได้บ่ได้ทินบนได้บ่
จ้า
กินเพิ่นเนี่ย
ไป มา มาทิน ทินอุดร
ขอขอขึ้นเวทีเข้าเลยนะ
<laughs> สวัสดีค่ะลูกสวัสดี ไป
แม่กระบับไก่เป็นบ่
เบน
กระบับไก่ครับผม
ไปกินแหนมเนืองกัน
ไปกินแหนมเนืองไป
ไปกิน ไป
อ่า
ไปรถกับแม่ เอานั่นพวงมณีไปด้วย
ถ่ายคลิปก่อนจากเขา
อ่าใช่
พ่อถ่ายแล้วบ่
นี่เพิ่งมาฮอดนี่
นี่เด้
ไปเฮ็ด
พ่อ
เขาเหมา
ลง
เห็นพ่อกันใช่หรอบ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เขาไปเฮ็ดไอ้เหมาไปเฮ็ดโรงทานก็เลยกลับมาเนี่ย
ไปเฮ็ดลงท่านกลับมา มาแล้วก็แล่นกลับมากลับมานี่เลย
สาธุครับสาธุสาธุเฮงเฮงปังปังครับ
ค่ะไอ้ลูกค้าลูกค้าเหมาไปทำโรงทานบ้าน บ้านเด็กอะไรนะ
บ้านเด็กหญิง
บ้านเด็ก
อุดรธานี
บ้านเด็กหญิงอุดรธานี
ครับโอ
เฮ็ดแล้วก็เลย้มานี่
สาธุครับ
เฮ็ดแล้วแล่นกลับมา
สาธุสาธุได้บุญหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เออค่ะ
โอ้สุดยอด
อันนี้ก็โอ้หุ่นเอฟซี
ทางนี้กับมาเพื่อน
นี่ก็มาคือกัน
มากคือกัน
หลั่งไหลมาเลย วุ้ย คอนวอยกำลังใจ
กำลังใจคนไว้
นี่พวกวันนี้เพิ่นไล่สด
เออ
ได้หมานเพิ่นก็เลยมาแลก
อ๋อ
เก็บ
เพิ่นหมานเพิ่น
ไล่สดกับพ่อการ
อ๋อ เพิ่นหมานบ่ มาพี่น้องอุดร จวดจาดฟาดบึ้มเลย มาเพื่อพี่น้องอุดรเต็มเต็มเลยค่ะพี่น้องเนี่ย
ปตทหน้าปตทสามพร้าวนะแม่เนาะ
ไม่ไกลเนาะในเมือง
บ้านหนองลีหูครับปตทหนองลีหูนะครับต่างกล้วยไง
บ้านน้องลีหูนี่ สถานที่ สถานที่กว้างมากพี่น้อง เอฟ ซี
กว้างดีอยู่
แมน สถานดี สถานที่ดีค่ะพี่น้อง
ตำบลสามพร้าวนะครับผม อำเภอ
เมืองนี่แหละนะพ่อนะ
อ่าอำเภอเมือง
อำเภอเมือง อุดร
อ่ะล้อเบิ่งว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์สิเป็นจังไดเนาะเห็นแต่เขาซาเขาลือแม่
แม่น เขาซาเขาลือ โอ้
ว่าครับแท้เนาะ มื้อนี้พ่อโจหญิงลำเชิญพร้อมด้วยครับ พ่อโจ ท็อปลำพลคือลำพลสายใหญ่ นับทีม
มาตาตัวเด่นๆเลยบาด